มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่กู้ภัยทำความสะอาดห้องเช่าลุงดีเจขนลุกส่งท้ายตอนแปะยัน แห่ส่องเลขที่ห้อง เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยพรกุศลจังหวัดระยอง เข้าช่วยทำความสะอาดห้องเช่าที่ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง หรือที่เรียกกันว่าห้องเช่าเฮี้ยน หลังจากพนักงานสอบสวนได้เก็บหลักฐานจนครบแล้วเพื่อทำความสะอาดให้กับเจ้าของห้องเช่าดังกล่าวตามคำร้องขอ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดด้วยตนเองนะคะ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองได้โพสต์ข้อความว่าทำไมตอน อาราธนาถึงองค์โป๊ยเซียนโจซือ เพื่อขออัญเชิญบารมีขององค์โป๊ยเซียนมาช่วยเชิญดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ภายในห้อง โดยกล่าวว่าขออัญเชิญองค์โป๊ยเซียนโจซือ จงมาเชิญผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องที่ไม่ใช่มนุษย์ออกจากห้องนี้ไป และขอให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ตามองค์โป๊ยเซียนโจซือไปฟังเทศน์ฟังธรรม ทำไมลมมันพัดย้อนจากหลังบ้านมากระทบหน้า จนขนหัวตั้งเดทั้งๆที่ตลอดที่ล้างบ้านลมพัดจากหน้าบ้านไปหลังบ้าน พร้อมกับกลิ่นเหม็นขึ้นมาทันที ทั้งที่ล้างสะอาดแทบจะไม่เหลือกลิ่น หรือเขาจะบอกว่าเขาออกไปจากห้องนี้แล้ว พอติดหูเสร็จรีบโกยแนบออกจากห้องทันที พี่กู้ภัยทำความสะอาดห้องเช่าลุงดีเจขนลุกส่งท้ายตอนแปะยันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ